รวมรุ่นสายโหด สายงัด มีให้เลือกถึง 5 รุ่น เริ่มที่ milestone นะคะ เวทแข็งๆ 15-30 lb เนื้อแบลงค์ im8 ลาย x-cross ด้ามก๊อกเคลือบ ตูดยางกันกระแทก มีให้เลือก 2 ระยะ 9 ฟุต ราคา 840 บาท 10 ฟุต ราคา 900 บาท Seagate เวท 15-30 lb คันกราไฟต์เนื้อแบลงค์ im8 ด้ามก๊อกเคลือบ ตูดยางกันกระแทก มีให้เลือก 2 ระยะค่ะ 9 ฟุต 720 บาท และ 10 ฟุต 760 บาท Tycoon เวท 15-25 lb เนื้อแบลงค์ im8 คันลายผ้านะคะ แต่งแหวนสีแดง ตูดยางกันกระแทก ด้ามก๊อกเคลือบ มี 2 สีนะคะ สีเขียวเข้มและสีเทา คัน 9 ฟุต ราคา 780 บาท และ 10 ฟุต ราคา 820 บาท ค่ายหมาป่าก็มานะคะ Solo Max แบ่งเป็นคัน bait มี 3 ระยะ 8 ฟุต 9 ฟุต 10 ฟุต และ spin มี 5 ระยะ 6 ฟุต 7 ฟุต 8 ฟุต 9 ฟุต และ 10 ฟุตค่ะ ทั้ง bait และ spinning จะมี weight เท่ากันนะคะ เวท 15-30 lb เป็นคัน 2 ท่อนเช่นเดียวกันค่ะ มีให้เลือกสีด้วย สามารถเช็คสีกับแอดมินได้เลยนะ มาดูราคากันค่ะ Solo Max 6 ฟุต 540 บาท 7 ฟุต 600 บาท 8 ฟุต 690 บาท 9 ฟุต 760 บาท และ 10 ฟุต 840 บาท รุ่นสุดท้าย Solo Plus X ค่ะ จะมีแค่ spinning เท่านั้นนะคะ เวท 15-30 lb คันกราไฟต์ด้ามก๊อกเคลือบ มีให้เลือก 5 สีค่ะ น้ำเงิน แดง เขียว ชมพู ส้ม ไฮไลท์ตัวนี้ตูดคันจะเป็นอลูมิเนียมกลึงนะคะ มาต่อกันที่ราคาเลยค่ะ 8 ฟุต 690 บาท 9 ฟุต 760 บาท และ 10 ฟุต 840 บาท โปรโมชั่นสำหรับทุกท่านนะคะ โอนเงินเราจัดส่งให้ฟรี เก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม 60 บาทนะ